สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาหมายเดิม ตะกี้ไปแล้วตี๋แล้ว ไปน้ำมะเจ้า ได้กะป๋าแว่น บ่มีป๋าเลยเจ้า ก็เลยปิ๊กมาตี้เก่า เลยเสียเวลาไป ต๋อนนี้ก็ 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า มาผ่อกำแลงเจ้า ว่าวันนี้เยียะกิ๋นแล้วทอดจิ๊น แล้วก็อัน เอาหลังเจ๊ซอกต๋า 2 เซนลง มาผ่อกำแลงเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ต๋าย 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 มีแก่ป๋าแว่นป๋าหวีเจ้า ฝนก็บ่ตกเจ้า น้ำก็ฮ้อน ไปตางใดก็มีแก่ป๋าแว่น ธรรมดาก็บ่จะค่อยมีนะ แล้วช่วงตั้งแต่น้ำแห้งมาเนี่ยเจ้า มีแก่ป๋าแว่น ป๋าใหญ่หนีลงไปน้ำมะหมดเจ้า โอ๊ย โอ๊ย มันหมานเจ้า ป๋าแว่น ป๋าหวี ป๋าสร้อยก๋ม แล้วก็ป๋าตะเพียนทราย <laughs> ติดอยู่เพียเจ้า น้ำนิ่มขนาดเลยเจ้า หลอดไปหมดเจ้า ป๋าแว่น <laughs> ป๋าแว่นอย่างเดียวนะเจ้า <laughs> มันจะเป๋นวันป๋าแว่นเจ้า โอ๊ย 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 เซาหลายอยู่เจ้า ป๋าสร้อยก๋ม ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ <laughs> โอ้ย ป๋าตี้ขาดบ่ได้เจ้า ป๋าแว่น ป๋าประจ๋ำถิ่นเจ้า <laughs> โอ๊ย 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 <laughs> โดดอยู่เจ้า ป๋าหยัง เดี๋ยวเจ้าป้าผ่อลอมันจะมากระโดด ว้าย ป๋าสร้อยก๋มเจ้า กระโดดกั๋นวื่นๆ เจ้า เจ้า ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นตังนั้นเจ้า ห้าตั๋ว <laughs> มีแต่ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นป๋าหวีเจ้า น่าแปลกขนาดเจ้า ช่วงนี้หยังมาเป๋นป๋าแว่นก็บ่ฮู้ <laughs> ป๋าแว่นเจ้า เข้ากำสี่กำห้าเจ้า <laughs> บ่อยากจะพากย์เลยเจ้า <laughs> ป๋าแว่นสามตั๋วเจ้า
ตรงปากท่อก็ออกดีจังเลยปลาซิว แต่ไม่ติด น้ำมันนิ่ง
ป๋าแว่นกับป๋านิลน้อยเจ้า
เมื่อวานยายอุ๊ดได้กระติก เต็มกระติก
ป๋าแว่นเจ้า ช่วงนี้ทนดูหน่อยนะเจ้า เป๋นช่วงป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า
ไอ้หนุ่มมันเลยไปไหนแล้วน่ะ พาหลานมาด้วย รอนี่ ถึงจะเหมาะนะ
ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า กับป๋าตะเพียนทรายนึ่ง ป๋าบ่ค่อยมีเลยเจ้า
นี่มาหาปลาซิวเนี่ย เมื่อกี้วันนี้เนี่ย สองหลังเนี่ย
ป๋าในกับป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นสอง ป๋าในนึ่งเจ้า ต๋าย ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นป๋าหวีเจ้า
มันมาตกเบ็ดกันนี่หว่า ต้องมีจี้มา
ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า ป๋าหวีได้กู้กำเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยไปไหนหมดเจ้า
อันนี้ปวดแสบปวดร้อน โอ้
ป๋าตะเพียนทรายเจ้า เพียนทรายสอง ป๋าขาวป๊อกนึ่งเจ้า อ๋อ เอ้า ป๋าขาวป๊อกลงน้ำไปแล้วเจ้า
เรียกอะไรนะ ทะเลสาบ เออ ทะเลสาบเชียงแสน โอ้โห เยอะ
ว้าย ว้าย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันๆ เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายก็กระโดดเจ้า
อะไรน่ะ
ป๋าบู
ปลาบู
ป๋าบูตั๋วน้อยขบจ๋ำเจ้า
เนี่ย ถ้าน้ำไหลมันก็ติด
ว้าย โอ้ย โอ้ย เจ้าป้าเขย่าตกน้ำไป ป๋าสร้อยก๋มก็กระโดดเจ้า
พูดจานั่นอยู่
โอ๊ย โอ๊ย ป๋าแว่นเจ้า
ดูออกง่ายไป
ป๋าแว่นกับป๋าขาวป๊อกเจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียนทราย สามตั๋วเจ้า
เออ สงสัยมันไม่เห็นรถอะ มันได้ย้อนกลับไปอะ
สี่ตั๋วเจ้า ป๋าสไตล์นึ่ง ป๋าแว่นสามเจ้า ตั๋วนั้นติดไว้หั้นก่อน เดี๋ยวค่อยเอา <laughs> ดึงก็นานแล้ว
ไปแล้วน่ะ หรือเจ้าของที่ไม่ให้ขายก็ไม่รู้ แต่มันขายแพงด้วยเจ้านั้นน่ะ รู้สึก
ป๋าแว่นเจ้า สองตั๋วเจ้า
ระวังวิ่งเลยนะ
ใช่ ป๋าแว่นสามตั๋วเจ้า ช่วงนี้กิ๋นป๋าแว่นไปก่อนนะเจ้า กิ๋นแคลเซียมไปนักๆ เจ้า <laughs> มีป๋าอื่นเลยเจ้า
ตกปลาแก่ว่ะ มันมีเหรอปลาแก่ มันเหนียว
ปลาอะไร
ปลานิล มันอาจจะใส่น้ำแข็งไว้นานหรือไม่งั้นก็
ปลามันไม่สดมันก็ไม่อร่อยนั่นแหละ
ไม่งั้นก็ไอ้นั่น
มันนานเกินไป
ไม่งั้นก็ใส่ฟอร์มาลีน ต้องซื้อปลาสด ปลากำลังดิ้น กำลังเป็น
ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ ป๋าสร้อยมน ป๋าสร้อยมนน้อยเจ้า บ่กระโดด ลุบลับลุบลับเจ้า มีกระต่าแว่น ป๋าขาป๊อกเจ้า ป๋าตั๋วน้อยตั๋วนี้เจ้า
ไม่เดินเหมือนน้ำไหล
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
ป๋าในน้อยเจ้า ดิ้นแฮงหันนะเจ้า ที่จริงแบบนี้เอาไปปล่อยบ่อ โอ้ โอ้ ป๋าหยังเจ้า ป๋าขาปกเจ้า ขาปกนึ่งตั๋ว โอ้ย ป๋าแว่น เอฟซีอยากผ่อป๋าแว่นว่ะ แล้วต๋อนนี้มันก็บ่ค่อยหันแล้วเจ้า <laughs> จะหันก่อเจ้า นี่เจ้าป๋าแว่น <laughs> นี่เจ้า มันตั๋วใสๆ หันไส้หันปุ่มเลิศๆ เลยเจ้า แล้วก็มีหนามตึงบนตึงลุ่มเจ้า ตั๋วอันตราย
ซื้อไอ้สามศอกไอ้แหม่มมายังไม่ได้ลองมายกปลาซิวเลย เรานี่เป็นแข้ง เมื่อย มันเมื่อยมือพิการเนี่ย มือซ้ายน่ะ เมื่อยยิบหายเลย เวลาเหลาไม้อะ ล้างจานงั้น วันนี้
โอเคเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า มืดแล้ว ป๋าก็บ่ค่อยได้ มีก้าป๋าแว่นเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นเจ้า ตี้บ้านว่าจะได้ก่อเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า <coughs> วันนี้ดีเหลือตะวาหน่อยนึ่งเจ้า <laughs> ดีเหลือหน่อยนึ่งนะเจ้า บ่ได้ดีนักเจ้า เพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำมันบ่มี ป๋ามันบ่วิดบ่วิ่งเลยเจ้า น้ำมันหนิม ถ้าน้ำก็ฮ้อนตวย น้ำบ่ไหลเลยเจ้า เจ้า ได้ก็เกือบกิโลอยู่เจ้า แต่ก็ยังได้ป๋าสร้อย <coughs> โอเคเจ้า <laughs> ก็ได้เหลือตะวาหน่อยนึ่งเจ้า ช่วงนี้เป๋นช่วงป๋าแว่นเจ้า มีไปตี้ไหนมีแต่ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นนักขนาดเลยเจ้า มองตี้เจ้าป้าตงเนี่ย หมายประจ๋ำเนี่ย กูเตอก็บ่ใจ้เข้าขนาดนี้ อันนี้เข้าไปตี้ไหนก็มีแต่ป๋าแว่นเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า หื้อกำลังใจ๋กั๋นตลอด คอยซัพพอร์ตเจ้าป้าตลอด <coughs> โอ้ย ไอ ไอแล้วไอนัก โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อน แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย